ซัดลูกหนี้ พล ตัณฑเสถียร นักแสดง เชฟชื่อดัง ร่วมวงแฉแหลก คำใบ้อ้าง ค่าเรียนลูก ช็อก 10 ปี ยังไม่มีคืน คุ้มไหม โอ้โห เดือดไม่เบา สำหรับเหล่านักแสดงรุ่นใหม่ ไม่ว่าจะเป็น นกสินจัย แอม เสาวลักษณ์ และพลตัณฑเสถียร ดีกรีเชฟชื่อดัง ที่ออกมาบ่นระงม เกี่ยวกับลูกหนี้ที่ติดเงิน ว่าโพสต์ของนกสินจัยทำจับตามองแล้ว แต่โพสต์ของพลตัณฑเสถียรก็แซบเด็ดเหมือนชี้โพรงเพิ่มเติม ออกมาบอกเบาะแสว่า อ้างค่าเรียนลูก 10 ปียังไม่มีคืน คุ้มไหม พลตัณฑเสถียร ดีกรี นักแสดงและก็เชฟชื่อดัง ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความผ่านทางอินสตาแกรมของนกสินจัย ในโพสต์ตัดพ้อเรื่องคนติดหนี้ว่า เข้าใจเลยครับ พลทวงจนเลิกทวงแล้วครับ ไม่มีค่าเล่าเรียนลูกจะ 10 ปีแล้วมั้ง ช่วยให้หลุดจากหนี้นอกระบบ ร้านกาแฟที่เคยดัง ซื้อรถปอร์เช่ได้แต่คืนเงินไม่ได้ ทุกวันนี้ทำใจแล้วครับ ซึ่งนกสินจัยนั้นก็ได้มีการเข้ามาตอบกลับว่า โห หนักกว่านกเยอะเลยค่ะ ในขณะที่ทางด้านของแอมเสาวลักษณ์ก็ได้ออกมาเสริมทัพ ระบายถึงลูกหนี้ด้วยเช่นกัน เราแทบไม่เคยได้เงินคืนจากลูกหนี้เลย ขนาดจะทวงเจ้าหนี้ยังอายแทนไม่กล้าทวง เจอกันเราเป็นฝ่ายเดินหลบ บ้าไหม ส่วนทั้ง 3 ดารารุ่นใหญ่จะกล่าวถึงลูกหนี้คนไหนนั้น ก็ต้องรอเจ้าตัวออกมาอัปเดตอีกที จะใช่เคสเดียวกันกับหน่อยบุษกร เพื่อนดาราดังอีกคนหรือเปล่า ก็คงจะต้องจับตามอง แต่ทว่าการไม่มีหนี้ก็เป็นลาภอันประเสริฐจริงๆ หรือถ้าเป็นหนี้แล้วก็ควรทยอยคืน อย่าค้างยาวนับ 10 ปีแบบนี้เลยค่ะ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ